สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับใต้แป้นนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเบอร์เสื้อของไมเคิลจอร์แดน โดยถ้าเรานึกถึงไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเบอร์แรกที่เรานึกถึงก็คือเบอร์ 23 นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์เก่งของไมเคิลจอร์แดนที่เขาพาทีมชิคาโกบูลเนี่ยคว้าแชมป์ 6 สมัย แต่อยากจะเล่าว่าเบอร์เสื้อที่จอร์แดนชอบที่สุดเนี่ยไม่ใช่เบอร์ 23 นะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไมเคิลจอร์แดนใส่เบอร์ 45 นะครับ ตั้งแต่เด็กเลยเขาใส่เบอร์ 45 มาตลอด จนวันหนึ่งเนี่ยเขาเล่นทีมโรงเรียนเนี่ยแล้วก็ถูกดันขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ ซึ่งในชุดใหญ่เนี่ยมีคนใส่เบอร์ 45 อยู่แล้ว และเป็นไอดอลของไมเคิลจอร์แดนด้วย นั่นคือแลรี่จอร์แดนนะครับพี่ชายของเขาเอง จอร์แดนบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขามีพี่ชายเป็นไอดอล ตัวเขาเนี่ยเลยอยากจะเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของพี่ชาย เลยเอาเบอร์ 45 ที่ชอบเนี่ยไปหาร 2 เป็นเบอร์ 23 นะครับ หรือเป็น 22.5 แล้วก็ปัดขึ้นเป็น 23 จอร์แดนก็เลยได้เป็นเบอร์ 23 มาตลอดนะครับ เพราะเขาอยากจะเก่งได้แค่ครึ่งเดียวของแลรี่จอร์แดนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยไมเคิลจอร์แดนก็ใช้เบอร์ 23 มาตลอดนะครับ จนถึงวันที่เล่นอาชีพ ในช่วงที่เล่นอาชีพของจอร์แดนเนี่ยก็จะมีภาพไม่คุ้นตาอีกหนึ่งภาพนะครับ คือไมเคิลจอร์แดนกับเสื้อหมายเลข 12 แถมไม่มีการปักชื่อด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกุมภาพันธ์นะครับในปี 1990 เนี่ยในเกมที่ชิคาโกบูลต้องออกไปเยือนออร์แลนโดแมจิกเขาบอกว่าก่อนการแข่งขันเนี่ยมีการถูกขโมยเสื้อไป และเสื้อสำรองของจอร์แดนเนี่ยก็ไม่มี คือส่วนใหญ่เนี่ยเสื้อจะมี 2 ตัว มีตัวหลักและตัวสำรอง ซึ่งเสื้อไม่มี คราวนี้แหละทีมงานก็แก้ปัญหากันให้วุ่น แต่ว่าพอดีเนี่ยมีเสื้อเบอร์ 12 อยู่ 1 ตัวเนี่ยซึ่งเป็นไซส์พอดีที่จอร์แดนใส่ได้นะครับ จอร์แดนเลยก็ต้องใช้เสื้อหมายเลข 12 เนี่ยลงแข่งขันกับออร์แลนโดแมจิกในค่ำคืนนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในวันที่จอร์แดนได้ 3 แชมป์นะครับ แล้วก็อิ่มตัวกับความสำเร็จ รวมถึงการสูญเสียคุณพ่อนะครับในคดีฆาตกรรม จอร์แดนเนี่ยเลยปิดอาชีพในช่วงนั้น ประกาศ retire และหันเหตัวเองเนี่ยไปตีเบสบอลแทนนะครับ และเลือกใช้เบอร์ 45 เนี่ยซึ่งเป็นเบอร์เก่งของเขาเนี่ยหรือเบอร์ที่เขาชอบในตอนเด็กเนี่ยเป็นเบอร์หลักในการใส่เล่นเบสบอลนะครับ แต่แล้วในปี 1995 เนี่ยไมเคิลจอร์แดนก็หวนกลับมาเล่นบาส NBA อีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้เขาไม่ใส่เบอร์ 23 เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเบอร์ 23 มาถูก retire ไปแล้ว แถมเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่อยากใส่เบอร์ที่พ่อของเขาได้เห็นเขาเล่นเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาไม่อยากใส่เบอร์นั้นอีก และเขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเบอร์ที่เขาชอบเนี่ยคือเบอร์ 45 นะครับ แต่แล้วเขาก็ใส่เบอร์ 45 ได้ 22 เกมเท่านั้นเอง จนมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับ เขาใส่เบอร์ 45 เนี่ยไป 22 เกม เกม 23 ในรอบเพย์ออฟเนี่ยเจอออร์แลนโดเมจิกเขาโดนนิกแอนเดอร์สัน steal บอลในช่วงท้ายเกมนะครับ แล้วจบเกมเนี่ยนิกแอนเดอร์สันก็ให้สัมภาษณ์ว่าจอร์แดนเบอร์ 45 เนี่ยไม่ใช่จอร์แดนคนเก่าอีกแล้ว มันไม่น่ากลัวเลย ถ้าเป็นจอร์แดนเบอร์ 23 เนี่ยผมเชื่อว่าผมคง steal บอลจากเขาไม่ได้ แต่ถ้าเบอร์ 45 เนี่ยมันไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว มันไม่ใช่พระเจ้าแห่งวงการบาสเกตบอลคนเดิม นี่คือสิ่งที่นิกแอนเดอร์สันให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ พอเกมถัดมาเนี่ยจอร์แดนก็เปลี่ยนเบอร์ทันทีนะครับ จอร์แดนเนี่ยเป็นคนที่ยึดถือโชคลางอยู่แล้ว เจ้าตัวเลยกลับมาใส่เบอร์ 23 ตามเดิมนะครับ และการใส่เบอร์ 23 ครั้งนี้ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเรียกฟอร์มเก่งๆกลับมานะครับ ครั้งแรกที่ใส่เบอร์ 23 เขากด 38 แต้มทันทีนะครับ และนั่นแหละก็เป็นอีกตำนานอีกหนึ่งบทนะครับที่จอร์แดนเริ่มคว้าแชมป์3สมัยหลังจากนี้นะครับโดยการใส่เบอร์ 23 เหมือนเดิมเนี่ยแหละ นี่คือเรื่องราวเบอร์เสื้อที่เกิดขึ้นกับจอร์แดนทั้งหมดในชีวิตนะครับแล้วคุณล่ะใส่เบอร์เสื้อไหนคอมเมนต์มาคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามใน YouTube สำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ